สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่เลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ค่ะ โปรโมชั่นฟอร์ด by เก่งกี้ วันนี้พาพี่ๆมาพบกับนะคะ Ford Ranger ค่ะ 4 ประตูรุ่น XL Plus ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาจะจำหน่ายอยู่ที่ 752,000 เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตรค่ะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ 6 สปีดนั่นเอง เป็น 4 ประตูยกสูง เดี๋ยวพาไปชมว่าวันนี้ลูกค้าเลือกแต่งอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมไปบ้าง แต่ก่อนไปรับชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เก่งกี้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูชุดแต่งวันนี้กันเลยสำหรับวันนี้ค่ะชิ้นแรกที่พามาชมก็จะเป็นในส่วนของด้านบนนะคะ ด้านบนฝากระโปรงค่ะ ลูกค้าเลือกติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตนั่นเอง เป็นสกู๊ปทรงใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยเนาะให้สีสกู๊ปเป็นสี two-tone ดำเงาเหมือนกับตัวรถแล้วตัดด้วยสีดำด้าน ในส่วนของสัญลักษณ์วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรูปแรดนั่นเองนะคะ ให้สีก็คือเป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถ ถัดมาค่ะที่เพิ่มเติมอีกหนึ่งจุดวันนี้เป็นอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger ค่ะ ให้สีตัวอักษรเป็นสีดำเงานะคะ ชุดแต่งด้านหน้าค่ะจัดเต็มเลยวันนี้นะคะ รูปหล่อคันนี้ค่ะ ลูกค้าเลือกไปชุดแต่ง F150 Spider นั่นเองสำหรับชุดนี้ค่ะ ประกอบไปด้วยกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้เลยเนาะสีดำด้านพร้อมฟอนต์อักษรค่ะ FORD ในส่วนของตัวอักษรสามารถเลือกสีได้นะคะ วันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นสีดำเงาเหมือนกับตัวรถ พร้อมกับไฟ LED 3 จุดตรงนี้ด้วยเนาะถัดมาค่ะไม่พูดไม่ได้เลยสำหรับชุดนี้ค่ะ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวไฟหรี่นะคะ LED ตัวสีแสงสีขาวนั่นเองสำหรับตัว F150 Spider ค่ะ ด้านหลังนะคะ ตัวไฟหรี่นะคะ ก็จะเป็นตัวแผ่นอะคริลิกนะคะ สีดำเงาด้วย ถัดมาค่ะกันชนหน้าค่ะกันชนหน้านะคะ ก็เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมกับชายกันชนค่ะที่เป็นสีเงินรวมถึงวันนี้นะคะ เพิ่มเติมไฟตัดหมอกด้วยเนาะเดิมๆรุ่นนี้ไม่มีมาจากโรงงานนะคะสำหรับไฟตัดหมอก ขยับมาที่ไฟด้านหน้าบ้างค่ะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ อัปเกรดไฟหน้าเต็มระบบค่ะ มัสแตง3ครีบรวมถึงวงแหวนลูกค้าเลือกเป็นทรงสี่เหลี่ยม และเลือกลูกแก้วเป็นสีแดง red eye นะคะ พร้อมกับ ใส่ตัวไฟ Daytime Running Light นะคะ ต่อสเต็ปไฟเลี้ยวด้วยค่ะ และใส่ครอบไฟท้ายไปด้วยนะคะ เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ไปต่อด้านข้างตัวรถกันบ้างค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ซุ้มล้อ 6 นิ้วค่ะ ก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่ง F150 Spider นั่นเอง ถ้าพี่ๆชอบแบบนี้หมุนเงินเงินบอกเก่งกี้ได้นะ ในส่วนของล้อแม็กค่ะ วันนี้ลูกค้าเลือกเป็นแม็กขนาด 16 นิ้วค่ะ แม็กลายดอกไม้นะคะ จับคู่กับยาง Monster AT3 ซีรีส์ยางวันนี้จะอยู่ที่ 265/70R16 นั่นเอง แล้วก็จุดเด่นของรุ่นนี้เขาก็จะมีไฟเลี้ยวนะคะ ที่แก้มข้างเนาะ และเพิ่มเติมวันนี้ค่ะ เป็นครอบขอโทษค่ะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ สีดำด้าน ตัวนี้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนะคะ รวมถึงรับกันกับตัวมือเปิดที่เป็นสีดำด้านมาจากโรงงานนะคะ ด้านบนค่ะราวหลังคาค่ะราวหลังคาสำหรับรุ่น 4 ประตู XL Plus ค่ะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะวันนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนั่นเองรวมถึงกันสาดเข้ารูปตรงรุ่น 4 ชิ้นค่ะและสติกเกอร์สวยๆลายกราฟิกรอบคันแบบนี้เลยค่ะสามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะหรือจะออกแบบเองก็ได้ ด้านท้ายกระบะค่ะครอบฝาถังน้ำมันค่ะสีดำด้านรวมถึงวันนี้ลูกค้าเลือกติด roll bar เหล็กค่ะทรงขายาวของ Outlander ทรงยอดฮิตเลยเนาะเพราะว่ามีห่วงนะคะยึดติดสามารถเสริมในส่วนของตัวตะแกรงขนสัมภาระได้ด้วยในส่วนของด้านท้ายกันบ้างค่ะด้านท้ายที่เพิ่มเติมนะคะเด่นๆแบบนี้เลยไฟท้ายค่ะไฟท้าย ปีกนกนะคะ LED แบบนี้เลยเนาะโคมสี smoke ค่ะแล้วก็เบ้ารองมือเปิดทรงปลายดาบค่ะสติกเกอร์ลายกราฟิกบริเวณฝาท้ายแล้วก็เพิ่มในส่วนตัวกันชนเหล็กด้วยนะกันชนท้ายเหล็กของ Outlander ค่ะรุ่นนี้มาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงค่ะแล้วก็มีไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยเดี๋ยวเก่งกี้พาไปดูนะคะว่าภายในนะคะวันนี้ลูกค้าเลือกทำอะไรไปบ้างค่ะบอกก่อนเลยภายในค่ะเดิมๆสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาเป็นเบาะผ้าจากโรงงานนะแต่ว่าวันนี้ลูกค้าเลือกนี่เลยก็จัดให้ตามคำขอไปเลยค่ะเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนั่นเองเริ่มจากแผงประตูข้างเนาะรวมถึงภายในแบบนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นหนังสีดำแล้วเลือกเป็นตะเข็บคู่สีแดงแบบนี้ค่ะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะหมดปัญหาเรื่องฝุ่นไปด้วยรวมถึงวันนี้ทำการเปลี่ยนค่ะตัวจอนะคะเป็นจอ Android ค่ะขนาด 9 นิ้วนั่นเองก็คิดง่ายๆเลยก็คือเปรียบเสมือนมือถือเราเครื่องหนึ่งเลยเนาะสามารถดูหนังฟังเพลงได้หมดเลยค่ะบอกเลยว่าครบจบได้ที่นี่เลยนะคะสนใจ Ford Ranger หรือ Ford Everest ทักหาเก่งกี้ได้นะรูปแบบการตกแต่งค่ะถ้าชอบรูปแบบแบบไหนสามารถส่งรูปและคลิปให้ได้เช่นกันหรือถ้ายังไม่รู้ว่าจะแต่งแบบไหนเข้าไปชมเพิ่มเติมได้ที่ YouTube Channel ค่ะหรือทางเพจ Facebook ค่ะชื่อเดียวกันเลยโปรโมชั่นฟอร์ด by เก่งกี้รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดรับชมนะคะรูปแบบการตกแต่งสวยๆแบบนี้ในครั้งหน้านั่นเองค่ะยังไงแล้วฝากช่องทางการติดต่อของเก่งกี้ไว้ด้วยนะคะนี่เลยเบอร์โทรหรือ ID Line สามารถสอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์ค่ะหรือสอบถามเงื่อนไขต่างๆนะคะก็ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลยค่ะยังไงวันนี้เก่งกี้ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย